งานมาก
ใช่ ช่างจับคู่แมทช์กันซะเหลือเกิน
เธอค่ะ
ฮะ
ในกรณีเธอไม่มีเพื่อนแล้วค่ะ มีแค่ฉันค่ะเธอจะไปคู่ใครอีก
โอ้โห พูดให้พูดให้เราดูแย่มากเลย
หยอกหยอกอ่ะ แล้วนี่ยังไงอะเราคู่เราอะ
แล้วคุณยังไงล่ะคุณเนี่ยมดไปไหนฮะ
อยู่ออสเตรเลียไม่ยอมกลับ ฉันติดต่อไปแล้วมันบอกไม่อะเราก็เลยได้คู่กันนี่ไง
เนาะแล้วแต่ปกติว่าเราจะเอ่อทำงานกันแค่แบบว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างนี้นะไม่เคยมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ร้องเพลงด้วยกันเลยนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะความใฝ่ฝันเราเลยนะกับโฟร์มด
ทำไมแอบจับตัวตลอดเลยวะ มันจะดูไม่ดีนะเอาจริงๆอ่ะ
อะไร ปกติก็จับอย่างนี้ปกติแล้ว
อ่ะแล้วไงต่อค่ะ
ไงเนี่ยโอเคไม่ก็คือว่าเราอ่ะมีโอกาสได้มาขึ้นเนี้ยคือไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะได้มาขึ้นด้วยกัน Grammy อาร์เอส
ใช่
นะแล้วก็
ใช่แล้ว
ดีใจมากขอกอดทีนึงกอดเพื่อนทีนึงได้ปะ
ถ้าเกิดกอดกันมันจะเกินเพื่อนหรือเปล่ากอ
ไม่ก็แบบ friendly hug you know เข้าใจไหม
อืมทำมาเป็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เร็วดิ
สมัยสิบปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่เพื่อนนะ
เขินแล้วเนี่ย ทุกคนในฮอลล์อย่าไปฟังเขาครับอะไรอะไรเรื่องอะไร
สิบปีที่แล้วไม่เห็นเลยไม่เห็นบอกว่าโปเลยอยากเป็นเพื่อนโปไม่เคยบอก
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
อะ
อย่ามาพูดเลย
อะไรก็พูดมาสิ
อาจจะจะกอดก็กอดไปเถอะจะกอดก็กอดไปเถอะ
สิบปีที่แล้ว
โอ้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 ย
โอ้โห
โอ้โห
เอ๊ะแซว
แป๊บหนึ่งนะ
ไกลเดินไกลนิดนึง
มันยังไงนะเขากอดกันเดินไกลมาก
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องมาโอ้ยเลยเขา friendly hug ครับผม
ยังไงนะอะไรสิบปีที่แล้วอะไรยังไงนะ
เราบอกว่าสิบปีที่แล้วไม่เห็นพูดว่าเพื่อนเลย
ไม่คือเนี่ยแอบฟังกันอยู่ด้านข้างแบบเอ๊ะต้องออกมาคุยด้วย
คือจริงๆอ่ะต้องออกมาอยู่แล้วแต่
นะ
รู้จักกันยังไงนะรู้จักกันยังไงนะ
ไม่กล้าขัดไหนเล่าให้ฟังได้ไหมว่าจีบกันยังไง
นั่งรอเลยค่ะ
จริง
เอามาทีมงานขอโต๊ะครับ
นี่เราไม่เคยรู้นะ
แป๊บหนึ่งนะพี่ก๊อฟไปจีบโฟ
ใช่
บ้า
มั่วละ
เมื่อไหร่ตอน
ไม่เคย
บ้า
ไหน
กูข่าวกูข่าว
บ้า
แล้วจีบติดหรือเปล่า
อีก๊อฟ อีก๊อฟโกหกตกนรกนะเว้ย
เฮ้ยโกหกต่อน้องเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยนี่ไม่เฮ้ยแต่ของโกจำได้เปล่าที่ตอนนั้นอ่ะคนที่
โกหก
อาร์ เอส เขาบอกมาว่าเนี่ยแอบชอบเราแอบดูรายการเราที่เราออกรายการกลับบ้านดูรายการเราตลอดเลยอย่าอย่าตรงนี้อย่า
พี่ก๊อฟไม่อย่าเปลี่ยนเรื่องแป๊บนึงไม่ไม่อย่าเปลี่ยนเรื่องเอาจริงๆเฮ้ยพี่ก๊อฟเคยจีบ
เขาจีบฉันช่วงที่เธอจีบกับ
พูดเลยพี่โฟพูดออกมาหนูอยากรู้
อันเนี้ย อันเนี้ยของ จริง อันเนี้ยของจริง หรือเปล่า
อันนี้เคลียร์เคลียร์กันหลังเวทีดีกว่า
โฟ โฟ
เราไม่ได้พูดชื่อนะว่าใคร
มึงไม่ต้องพูดก็ได้มั้งมึงพูดขนาดนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวไว้เคลียร์กันนะคะ
เออทุกคนครับ
วันนี้คือ
แป๊บนึงนะฮะ
จะบอกว่า โอเคได้ค่ะ
เป็นเรื่องในอดีตครับ อันนั้นคืออดีต แต่ตอนนี้ครับ ผมรักแฟนผมมากครับ
เออ
ผมรักคุณ
โอ้
ลิลลี่ภัณฑิลา จบนะ
มีแฟนมุดไปใต้เก้าอี้แล้ว
จบครับ
จบจบแล้วค่ะโอเค
โอเคคุยต่อได้เลยอยากพูดแค่นี้แหละ เรื่องในอดีตปล่อยมัน
บอกว่าตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตมายังไม่ได้ทักทาย
ครับ